ความหมายของคำว่าโชคดีเรื่องงานนะครับรวมความให้ฟังแบบนี้ นะรวมความให้ฟังแบบนี้ คำว่าโชคดีเรื่องงานนั้น นะครับแปลความหมายว่า1ได้เริ่มธุรกิจใหม่ๆ 2มีโอกาสขยับขยายงานเดิมที่ทำอยู่ให้ดีขึ้น 3ตกงานรองานอยู่แล้วได้งาน นะครับนี่แหละครับนะครับคำว่าโชคดีเรื่องงานอยู่ใน3หัวข้อหลักๆตรงนี้ และลัคนาราศีที่จะโชคดี ในเรื่องของงาน นะครับลัคนาราศีที่จะโชคดีในเรื่องของงานในเดือนสิงหาคม นะ ผมดูแล้วดูอีกนะครับมีอยู่ทั้งหมด นะครับมีอยู่ทั้งหมด5ลัคนาราศีด้วยกัน ฟังให้ดีนะครับ5ลัคนาราศีที่จะโชคดีเรื่องงาน นะโชคดีเรื่องงานนะ ย้ำนะครับว่าโชคดีเรื่องงาน นะครับ ลัคนาราศีที่1นะครับแน่นอนไม่ใช่ใครที่ไหน ดาวเจ้าเรือนการงานไป ดาวสุภเคราะห์ไปลอยเด่นอยู่กลางฟ้าเลยดาวพฤหัส อยู่กับดาวราหูพฤหัสได้ราชาโชคราหูได้เทวีโชค ลัคนาราศีที่จะโชคดีเรื่องงานนะครับในเดือนสิงหาคมนะทาง TikTok ด้วยนะ1 1ลัคนาราศี กรกฎ ในนี้มีใครลัคนาราศีกรกฎบ้าง พิมพ์ขึ้นมาสิครับพิมพ์ขึ้นมาสิครับ โชคดีเรื่องงานเนี่ยจัดอันดับดวงเนี่ย มันบอกให้คุณฟังชัดๆแบบนี้แหละคุณจะได้ไม่ต้องไปเสียเที่ยว บางทีเรารู้แล้วช่วงนี้เรากำลังโชคดีเรื่องงานเราจะทำอะไรเราจะได้ลุยไง ช่วงนี้กูแม่งดวงจู่เรื่องเงินจะได้ใช้จ่ายประหยัด นะฮะไม่ใช่เดี๋ยว F เดี๋ยว F เสื้อเดี๋ยว F กระเป๋าเดี๋ยว F รองเท้าเดี๋ยว F เครื่องสำอางอย่างเงี้ยหาเอ้ยมึงก็จะเอาอะไรกินเข้าไปล่ะถ้ามันวางแผนเรื่องเงินไม่ดีถูกไหม นะครับ นะ ลัคนาราศีกรกฎนะครับจะโชคดีเรื่องงาน นะครับ ลัคนาราศีต่อไปที่จะโชคดีเรื่องงานนะครับนั่นก็คือชาว นะกรกฎไปแล้วนะ นั่นก็คือชาว ลัคนาราศี พิจิก นะครับพิจิกนี่ก็จะโชคดีเรื่องงานแน่นอนแน่นอน เหตุผลก็ชัดเจนมากดาวอาทิตย์จะมาอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดี ลอยกลางฟ้าในเรื่องการงานนะครับนะฮะ นะครับแล้วก็ นะแล้วก็ช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวพุธดาวอังคารก็ยังร่วมชุมนุมอยู่ในเรือนการงาน ของชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่ นะ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ว่าจะเป็นคนที่รองานอยู่ คนที่กำลังจะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ใครที่ตกงานอยู่แล้ว กำลังรอว่าเฮ้ยจะมีข่าวดีเมื่อไหร่ นะครับนะครับ นะครับ นะ นั่นแหละนั่นแหละจะเป็นโชคดีของชาวลัคนาราศี พิจิก นะจะเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆลุยเลยทั้งกรกฎทั้งพิจิกเนี่ย ความสำเร็จรออยู่นะผมถึงบอกว่า2ลัคนาราศีตรงนี้จะโชคดีเรื่องงาน มีทั้งหมด5ลัคนาราศีนะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ฉะนั้นกรกฎพิจิกคุณรู้แล้วว่าดวงคุณกำลังจะโชคดีเรื่องงานคุณมีโปรเจกต์มีอะไรในใจของคุณอยู่ นะคุณ เริ่มได้เลยไม่เสียเที่ยว นะครับ ลัคนาราศีต่อไป ที่จะโชคดีในเรื่องของงาน นะลัคนาราศีต่อไปที่จะโชคดีในเรื่องของงานนั่นก็คือชาว ลัคนา ราศีลัคนาราศีอะไร ลัคนา ราศี มังกร นะฮะมังกรนะ จะโชคดีเรื่องงาน นะครับเดี๋ยวช่วงปลายเดือนดาวการงานจะย้ายกลับมาเป็นราชาโชค นะก็จะมีโชคดีเรื่องงาน นะครับมังกรนะครับฟังแล้วก็ นะครับใครที่ดูแล้วเข้ามาที่หลัง นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณฟังไม่ทันเนี่ยพอจบไลฟ์แล้วคุณ ไปย้อนหลังฟังทาง YouTube ได้เพราะทุกอย่างจะไปเก็บอยู่ที่ YouTube ทั้งหมดเพราะ TikTok เดี๋ยวพอไลฟ์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะหมดไปมันย้อนฟังไม่ได้นะครับแต่ทาง YouTube เนี่ยคุณเข้าไปฟังได้เลยนะ และใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแบ่งปันไปด้วยนะครับ นะลัคนาราศีมังกรจะโชคดีในเรื่องของงาน นะด้วยกฎเกณฑ์ตรงนี้มันอ่านไว้ชัดเจนที่สุดแหละ นะครับชัดเจนที่สุดเลยนะลัคนาราศีมังกรจะโชคดีในเรื่องของงาน ลัคนาราศีต่อไป ที่จะโชคดีในเรื่องของงาน ลัคนาราศีต่อไปที่จะโชคดีในเรื่องของงานนั่นก็คือชาวลัคนาราศี มิถุนนะครับ ลัคนาราศีมิถุน เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะโชคดีในเรื่องของงาน คำความหมายของคำว่าโชคดีในเรื่องของงานนั้น 1. โปรเจกต์ที่กำลังจะทำสำเร็จ 2. ตกงานอยู่จะได้งาน นะครับ 3. มีโอกาสได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆมีคนเอื้อเอาประโยชน์ในเรื่องของงานต่างๆมาให้ นะครับนะครับนะครับ นะครับสวัสดีน้องยิ้มโยชนาสวัสดีครับโอ้โห ขอบคุณที่มาทักทายกันนะเนี่ยดีใจเลย <laughs> น้องยิ้มก็พูดไปแหม ตกงานไม่เชื่อหรอก นะ ขอบคุณนะครับที่มาทักทายนี่บางคนนี่ ในที่ผมไลฟ์สดเนี่ยรู้จักกันมาเป็น 10-20 ปีนะบอกให้ นะครับ นะฮะ นะครับนะ 4ลัคนาราศีแล้วนะที่จะโชคดีเรื่องงาน1ลัคนาราศีกรกฎ2ลัคนาราศี อะไรวะ2ลัคนาราศี พิจิก3ลัคนาราศี มังกร4ลัคนาราศีมิถุน และ5 5 5นะครับ นะอะไรเนี่ยราศีมิถุน16 8 6 6จะถูกหวยไหมครับ คุณลุงโลดคิดว่าผมอยู่กองสลากเหรอฮะ นะฮะ ถ้าผมรู้ว่ามันจะถูกขนาดนั้นเนี่ย ผมไม่ต้องมานั่งห่าวอย่างนี้หรอกถูกไหมเราพูดกันตามหลักความจริงนะ นะครับ เอ้านะลัคนาราศี อีกหนึ่งลัคนาราศี ที่นะฮะที่จะมี ความโชคดีในเรื่องของงานจัดอันดับดวงคือโชคดีในเรื่องของงานลัคนาราศีสุดท้ายคือลัคนาราศี ธนู ธนู นะครับธนูนะครับ นะธนูนะ ลัคนาราศีธนูดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคและเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนสุภะ แต่ธนูเนี่ยผมต้องวงเล็บไว้พิเศษคือคุณจะต้องเดินทางแล้วจะมีโชคดีในเรื่องงาน เพราะเรือนสุภะเนี่ยมันหมายถึงการเดินทางนะ นะครับ ชัดเจนนะครับอ้าวนะฮะนะครับ ธนูเนี่ยแหละงานจะ ขยับดีมากๆเลยก่อนหน้านี้ธนูงานก็ลุ่มๆดอนๆนะ ดีบ้างไม่ดีบ้าง ทำงานแล้วได้รับเงินบ้างไม่ได้รับบ้าง คุยกันไว้เป็นดิบเป็นดีก็เลื่อนบ้างไม่เลื่อนบ้าง ไม่รู้อะไรแม่งอ่ะตอนที่ดาวพุธมันเดินไม่ดีอ่ะ นะแต่ว่าเนี่ยให้คุณได้รู้ไว้ว่า5ลัคนาราศีตรงนี้ จะโชคดีเรื่องงาน นะครับ ลัคนาราศีกรกฎลัคนาราศีพิจิกลัคนาราศีมังกรลัคนาราศีมิถุนและลัคนาราศีธนูนะ